สวัสดีค่ะ ทบทวนความรู้ชีววิทยาด้วยข้อสอบโอเน็ตข้อนี้นะคะ ปัจจุบันสัตว์หลายชนิดได้รับผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมหลายประการ เช่น การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย การล่าสัตว์ของมนุษย์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และสภาพอากาศที่แปรปรวนของโลก เช่น อุณหภูมิร้อนจัดหรือหนาวจัด หรือการมีฤดูกาลที่ยาวนานกว่าปกตินะคะ ส่งผลให้สัตว์ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรง ซึ่งไม่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต สัตว์บางชนิดจึงหาอาหารได้ยากขึ้น การเจริญเติบโตของเชื้อโรคและปรสิตบางชนิดก็ที่เป็นอันตรายต่อสัตว์เพิ่มมากขึ้น ทำให้ประชากรสัตว์บางชนิดไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพดังกล่าวได้ จึงลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว จากข้อมูลนะคะผลกระทบต่อสัตว์ในข้อใดไม่ได้เกิดจากภาวะโลกร้อน นะ ข้อใดนะคะ ผลกระทบจากสัตว์ในข้อใดที่ไม่ได้เกิดจากภาวะโลกร้อนมาพิจารณาช้อยกันนะคะ การเพิ่มขึ้นของจำนวนพยาธิในปลา เพราะอุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น อ่ะ อันนี้เกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนนะคะ การสูญพันธุ์ของสิงโตภูเขาเพราะพื้นที่ป่าถูกทำลาย จึงถูกล่าได้ง่ายขึ้น อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนนะคะ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ ไปแอบดูช้อยที่เหลือ หมีขาวสามารถล่าอาหารได้น้อยลง เพราะมีการละลายของแผ่นน้ำแข็งมากขึ้น อ่ะ นี่ก็เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อน อัตราการรอดของลูกเพนกวินลดลง เพราะแม่เพนกวินต้องใช้เวลาในการหาอาหารนานขึ้น เพราะว่าภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ อัตราการตายของกวางเรนเดียร์เพิ่มขึ้น เพราะสภาพอากาศที่แปรปรวนทำให้หาอาหารยาก สภาพอากาศแปรปรวนเพราะสภาวะ ภาวะโลกร้อนด้วย อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ จากข้อมูลผลกระทบต่อสัตว์ในข้อใดไม่ได้เกิดจากภาวะโลกร้อนเนาะ ก็คือพื้นที่ป่าถูกทำลายลงตรงนี้นะคะ ไม่ได้เกิดจากภาวะโลกร้อนเนาะ ภาวะโลกร้อนไม่ได้ทำให้พื้นที่ป่าถูกทำลาย ตรงนี้ถูกทำลายลงนะคะ